พี่เมย์ครับพี่เมย์ครับดอกเบี้ยบ้านคืออะไรครับ มีคนถามมาลูกเพจถามมาลูกเพจถามมา
คืออะไร โอ๊ยตาย จะตอบว่าไงล่ะเนี่ย ตอบว่าไงเดีย
ดอกเบี้ยคืออะไร
ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยคืออะไร
เออ
ดอกเบี้ยก็คือดอกเบี้ย
อ่าฮะ
ดอกเบี้ยก็คือสิ่งที่ลูกค้าจะต้องจ่าย เขาเรียกว่าอะไร
สมมติเอาเงินเขามาก็ต้องจ่ายดอกเขา
เดี๋ยวเปิดวิกิวิกิพีเดียแป๊บหนึ่ง วิกิพีเดีย
<laughs> อ่างั้นเอาใหม่เปลี่ยนคำถามใหม่
อ่ะ
ดอกเบี้ยคืออะไรไม่ต้องถามแต่ถามว่าสมมุติว่าผมขอสินเชื่อพี่เมย์เนี่ยขอที่อยู่อาศัยผมได้ผมเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่
อ่ะ ก็ประมาณ สามสี่เปอร์เซ็นต์
สามสี่บาทอ่ะสมมุติว่าขอปลูกสร้างที่อยู่อาศัยนะที่อยู่อาศัยรัฐบาลสนับสนุนออกแคมเปญมาให้แบบดอกเบี้ยน้อยๆเพื่อจะได้คนเข้าถึงสินเชื่อได้เยอะขึ้น
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
สามสี่เปอร์เซ็นต์ พอถูกๆใช่ไหมแล้วถ้าขอธุรกิจอะเท่าไหร่
ก็ขึ้นอยู่กับประเภทธุรกิจค่ะแต่มันจะเริ่มที่ประมาณ
อ่าฮะ
MRR MLR อะไรประมาณนี้ แล้วแต่เกรดของลูกค้าด้วยก็
อือฮึ
หกเจ็ด บาทประมาณนั้น
ก็คือถ้าบ้านจะ สามสี่เปอร์เซ็นต์
ใช่
ถ้าธุรกิจก็ หกเจ็ด
ใช่
สูงสุดเท่าไหร่เก้าอะไรนี่อ่า
ใช่เก้า บาท สิบบาทก็เคยมีมาก่อน
เก้าบาทสิบบาท
แต่ก็อ้างอิงเรทดอกเบี้ยนะ ณ วันนั้นนะคะใช่
อ่าฮะถ้าบัตรเครดิตเท่าไหร่
เอ่อ ไม่แน่ใจแต่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบกว่า
ต่อปี ถ้าเป็น พี แอล Personal Loan บางที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อ่า
สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้คือดอกเบี้ยเห็นไหมฮะ
ใช่ อืม
แล้วถ้าสมมุติว่าอันนี้คือเราไปขอสินเชื่อธุรกรรมทางการเงินกับสถาบันเนาะก็จะมีตั้งแต่สามบาทสี่บาทไปจนถึงยี่สิบบาทสูงสุด
อ่า อ่า ใช่แล้วแต่วงเงินกู้ แล้วแต่ character ลูกค้า
คำถามนี้ครับแล้วเวลาเราเอาเงินไปฝากเราได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้ของเราเนี่ยมันก็อ้างอิงกับประกาศธปท.ด้วย คือมันไม่ใช่มันทุกธนาคารนะคะ เรามีเกณฑ์ทั้งหมดทั้งมวลธนาคารไม่ได้คิดเองนะคะ อยู่ดีธนาคารจะมาประกาศฉันจะให้ดอกเบี้ยเงินฝาก ห้า บาท อะไรอย่างเงี้ย มันไม่มี มันไม่มีธนาคารไหนที่ทำได้ ทั้งหมดทั้งมวลมันมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์เออ
ครับผมสรุปให้ฟังง่ายๆอย่างนี้ครับ
เออ
ถ้าเราไปขอสินเชื่อนะครับบ้านถูกๆหน่อยสามบาทสี่บาทห้าบาทไปถึงเจ็ดบาทเคยเห็นบางธนาคารแต่ถ้าสมมุติว่าไปขอทำธุรกิจก็จะมีตั้งแต่ห้าหกบาทเจ็ดบาทเก้าบาทสิบบาทมี
อ่ะ แล้วแต่
อ่าแล้วแต่แต่ถ้าสมมติว่าไปขอ
อืม
personal loan ที่เป็นเป็นสินเชื่อเร็วๆสินเชื่อเงินด่วนอาจจะไปถึงยี่สิบบาท
อืม อืม
แต่ถ้าเราเอาเงินไปฝากครับเราได้เท่าไหร่นะครับ
ต้องการจากฉัน
แค่นี้ครับสวัสดีครับ